นี่แหละครับท่านผู้ชมเราจะใช้ตัวนี้ดูดออกครับเพื่อจะเป็นเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เขาครับ อ้าว ไขเข้าไปครับ เราจะดูดออกแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า คลัตช์ของเขาติดเครื่องมามันใช้ไม่ได้ครับเขาไม่ทนครับเราต้องเปลี่ยน คลัตช์แบบ เกรด เอ ใส่เข้าไปครับ เบอร์สิบสองเบอร์สิบสอง ดูครับขันดูว่าจะออกหรือเปล่าครับ อืมแน่นมากครับแน่นมาก ผมคงจะเคาะเล็กน้อยครับท่านผู้ชม ผมเกรงว่าถ้าอัดเข้าไปกลัวรูนี้จะแตกครับ <laughs> ผมดูบอบบางมากครับ ผมจะเคาะครับ เคาะให้เขากระเทือนออกมาครับ ออกยากครับออกยากมาก เขากระเทือนครับ อัดเข้าไปอีกเล็กน้อยครับ อัดแรงก็ไม่ได้ครับกลัวครับ กลัวเขาแตกครับนี่ครับเล็กบางมากครับ อืม โอ้สุดยอดครับสุดยอด เคาะอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้เคาะครับ ถ้าเป็นพวก คลัตช์พังไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่ใช้คลัตช์ของเขาอยู่แล้วครับ อืมท่านผู้ชม ออกยากมากครับ เดี๋ยวผมต่อคลิปนะครับท่านผู้ชม ต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม เรา ใช้ตัวดูดแบบนี้เราเราก็เคาะครับ เคาะตรงหัวนี่นะครับ ตรงนี้ไม่ออกครับต้องเคาะแบบนี้ครับ นี่ครับ เคาะหลายทีครับเคาะหลายที นี่ครับเขาเริ่มออกแล้วครับนะครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ ดูเขามีปิ้นไหมครับ นี่ครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรสักอย่างครับ ไม่มีปิ้นอะไร แล้วก็นี่ครับเขาทำมาหยาบมากครับ แล้วก็จะประกอบพวก ไม่น่าจะประกอบ พวกอ่ามันใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับมันไม่ทน สปริงนี้เราก็เก็บไว้ครับ หรือจะประกอบเข้าไปเล่นๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม ประกอบเข้าไปเล่นให้มันครบก็ได้นะครับ จากตรงนี้ครับ อ ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็จะ นี่ครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แบบนี้เข้าไปใส่ใหม่ ได้เลยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็ ของใหม่ครับ นี่สปริงมีครับนี่สปริงเราสปริงใส่เข้าไปครับ <coughs> จากตัวนี้ก็จะได้อยู่ครับตัวนี้ได้อยู่ อันนี้มันเป็นสปริงเหล็กครับน้ำหนักมากครับนี่สปริงสปริงเป็นพวกเอ่อเขาเรียกว่า เป็นอะไรนะครับนี่ มาจากนี่ไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่ อืม ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วครับเราก็เปลี่ยนเข้าไปแบบนี้ครับนี่จะตรงนี้ แต่เจ้าตัวนี้ผม เป็นของใหม่เหมือนกันครับไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันเยอะครับมันเป็นโลหะครับน้ำหนักมันเยอะ อยู่ในน้ำหนักมันเยอะเราจะ ใส่ไปไหมนะครับ ผมชอบเอาพวกเป็นของ คลัตช์เขาเรียกว่าคลัตช์ คลัตช์ คลัตช์สองสปริงครับคลัตช์สองสปริง เรามาดูคลัตช์สองสปริงว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นะครับท่านผู้ชม ขอใส่ถุงมือสักครู่ครับ <laughs> อ่าใส่ถุงมือเลยครับ นี่ นี่ครับ เราซื้อมาครับนี่ ราคาสองร้อย หกสิบครับ เราจะซื้อ เป็นแบบนี้ครับ อ่านี่ นี่ เกรดเขาจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็น นี่ครับ เป็นสองสปริงนะครับ แบบนี้จะทนมากครับ ถ้าแบบนี้สามสปริงครับสปริงเขาเล็กนะครับดูครับ ความแตกต่าง นี่นี่จะสปริงเล็กครับ อ่า เขาจะเสียง่ายครับสปริงด้านเดี๋ยวผ้าใบเขาก็จะไม่ทนครับมันของแถมมาจาก อ่า ติดกับเครื่องมานะครับจาก Lazada มาครับเราจะใส่ของเกรด A เข้าไปนะครับท่านผู้ชม นะครับมาดูกันเลยครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปนี้น็อตตัวนี้ขันได้ไหมครับ น็อตตัวนี้ลองดูครับ โอเคครับขันได้ครับ เพราะเราเกรงว่าไอ้ตัวนี้มันแหลมแทงเข้าไปกลัวเจ้าตัวนี้จะขันไม่ได้นะโอเคขันได้ครับ ขันเข้าไปครับ เจ้าตัวนี้มันจะหนืดๆครับตอนที่เราขันออกก็ออกยากครับ ขันออกยากมากโอ้โหดูเครื่องมือผมครับท่านผู้ชม เต็มไปหมดเลยครับ เบอร์สิบครับเบอร์สิบ ไปไหนละเบอร์สิบของผม ก็ได้แล้วครับนี่ครับ ขันเข้าไปครับลองขันดู ว่าเขาขันแน่นไหมเออได้ครับอ่าโอเคเลยครั้งนี้ก็ ผ่านครับ ประสบผลสำเร็จครับใส่เข้าไป แต่เรายังไม่ได้ใช้ครับ เราเอาเป็นเครื่องสำรองครับเพราะเราจะต้องมามาซ่อมเจ้าตัวนี้ครับซื้อกาวมาใส่ครับ นี่ที่เขาแทงเครื่องที่เขาแตก รอยเขาแตกแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม นี่เขาแตกมาจากโรงงานนะครับนี่ก็นี่ก็จะมีรอยนะครับรอยรอยเขา ตอนประกอบมานะครับจากโรงงานมาครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับ เราก็จะหาพวกกาวเหล็กมาใส่ครับแต่ยังยังเรายังไม่ใช้ครับเพราะกลัวมันซึมครับ เอากาวเหล็กมาโปะครับ เพราะเครื่องยนต์พวกนี้เราซื้อมาเราจะไม่ซ่อมครับท่านผู้ชม เวลาพังเราก็ยกเครื่องพังไปเลยครับ นอกนอกจากเราจะแกะพวกอ่า พวกน็อตตัวนี้เอาไว้ใช้ครับตัวนั้นก็ใช้ได้อยู่ครับพวกอ่าอะไรพวก อะไรนะครับ ท่อไอเสียใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเขาพังเก็บไว้นะครับ ท่อไอเสีย แล้วก็จะเป็นพวก หม้อกรองหม้อกรองอากาศนี่ใช้ได้อยู่ครับเป็นอะไรครับ อย่างพวก คาร์บูเรเตอร์นี่ถ้าพังก็พังเลยครับ ก็ไม่ต้องเก็บเป็นอะไรครับ ปล่อยให้เขาพังแล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่นะครับท่านผู้ชม แต่เจ้าตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับเป็นอะไรได้ครับตัวนี้นะครับ ถังนี้นะครับถ้าเขาไม่รั่วถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ผมต้องไปสอบไปซ่อมมันครับ <laughs> ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้ก็ เป็นอะไรแล้วครับเป็นอะไรของดีใส่เข้าไปเลยนะครับ ของราคาสองร้อย หกสิบบาทบางร้านก็ห้าสองร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม แล้วครับ เราก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพราะว่า ซื้อของ Lazada ก็ ก็เก็บรายละเอียดกันไปครับถ้าเราเราได้มาก็มามาเช็คมาดูว่าอันไหนที่เราจะเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม หน้าตาของก็ใหม่ครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ยังไม่ได้ใช้ซื้อมาก็เก็บไว้สำรองครับ สำรองเครื่องยนต์ครับ นี่มาดูรายละเอียดครับเนื้องานเขาก็ เขาเก็บงานไม่ดีนะครับนี่ครับ ด้านในเขาก็เป็นเป็นแหลมแหลมคมๆระวังครับเวลาเราซ่อมมันจะบาดมือครับเกี่ยวมือได้ครับเพราะเขา เก็บงานไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า งานที่เขา ผ่าน คิว ซี มาแล้วนะครับ ถ้า เนื้องานไม่สวยเขาคงจะมาขายในราคานี้แหละครับท่านผู้ชม <laughs> แต่เครื่องยนต์ข้างในยังไม่รู้นะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าแล้วก็ถ้าใช้ได้ยังไงผมก็คงจะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเป็นอย่างไรนะครับที่เราซื้อ เครื่องยนต์มาจาก Lazada ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมใช้มาหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เครื่องยนต์ข้างในเราใช้ได้ดีอยู่ครับแต่มาข้อเสียตรงที่ อ่าแผ่นคลัตช์เขาไม่ทนเท่านั้นเองครับใช้ไม่ถึงไม่ถึงห้าชั่วโมงครับแผ่นคลัตช์พังเลยนะครับเนี่ยชน เนี่ยพังเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ อ่า แต่จากตัวนี้ของใหม่ผมไม่ไม่ยอมใช้แล้วครับเนี่ย ผมไม่ยอมใช้ เก็บไว้ดูไปดูเล่น <laughs> พอใช้ไปเดี๋ยวสปริงเขาก็พังอีกครับเพราะสปริงเขาไม่ทนเท่าไหร่ผ้าใบเขาก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลากันจริงๆนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับ ซื้อเครื่องตัดหญ้าราคาถูกมาใช้นะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน ครับ ลองใช้ดูครับ บ๊ายบายครับ